Happy birthday to you สุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของสาวผมแดงนะครับนะ ก็ น้องดำคนงามเราทำไม ไม่ไปเนาะ แล้วก็ไม่เห็นอวยพรผ่านหน้าไลฟ์สดเลยนะครับนะ เออ นะครับ ทำไมน้องดำคนงามไม่ไปวันเกิด พี่ผมแดงครับ ทำไมครับ หืม วันนี้เป็นวันเกิดนะครับ วันเกิดสาวผมแดง จำได้ไหมว่าสาวผมแดงเคยช่วยอะไรมึงไว้ พาไปที่ ช่วยค่าธนุง <coughs> ช่วยค่าธนุงช่วยค่าทนาย วันสืบพยานก็บินไปนะครับนะเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวถึง ถึงมุกดาหารในนิทานเรื่องนี้ ช่วยทุกอย่าง เปย์ทุกอย่าง ไปเที่ยวไหนก็เปย์ไปเที่ยวนู่นก็เปย์นี่ก็เปย์ นะสาวผมแดงสายเปย์แต่วันนี้ครับวันเกิดสาวผมแดงครับ น้องดำเรากลับไม่อวยพร เมื่อคืนก็ไม่อวยพรนะครับไม่อวยพรให้แถมยัง ออกมานั่งด่าขาหมู นะครับ ออกมานั่งด่าขาหมูช่ำๆนะครับ อีเนรคุณ จำไว้ดีๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีของอีดำอีดำนี่คือเนรคุณ และมันเนรคุณผู้ใหญ่ใจดีมาหลายคนมากๆมันเนรคุณ นะ <coughs> ครับ เนรคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายคนมากๆผู้ใหญ่ใจดีหลายคนแทนที่มันจะเก็บรักษาเขาไว้ อีนี่ไม่สนใจ ไม่ง้อใคร นะครับแล้วการไปของป้าถุงกับอีถังแก๊สในครั้งนี้ มีปัญหาแน่นอนเล่นกับผมเลยว่ามีปัญหาแน่นอนข้ามหน้าข้ามตาอีดำ อีดำชะแน่นอน เล่นกับผมไหมล่ะ กลับมาป้าถุงกับถังแก๊สมีปัญหาแน่นอน นะครับ และอาจจะต้องมีมองมองหน้ากันไม่ติด นะครับ คือ <coughs> การที่ ดำเป็นคนชอบโกหกในนิทานเรื่องนี้ ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนก็จับโป๊ะแตกได้อะไรหลายอย่างนิสัยสันดานชอบโกหก และผมเชื่อว่าวันนี้การที่ป้าถุงกับถังแก๊สนะครับเดินทางไปที่ชลบุรีเนี่ย ผมรู้ครับรอติดตามชมครับแฉอีดำเละ แฉอีดำเละ ความจริงมันก็จะปรากฏให้กับผู้ใหญ่ใจดีสาวผมแดงได้รู้สันดานกมลสันดานของอีดำเรื่องที่ดินนะครับเรื่องต่างๆนานาความจริงมันก็จะปรากฏขึ้นมาให้กับสาวผมแดงเห็น ตอนนี้สาวผมแดงนะครับน่าจะลงทุนให้กับสองคนที่เดินทางขึ้นมาเที่ยวเพื่อที่จะเอาข้อมูลอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับดำนะครับและที่สำคัญนะครับ และที่สำคัญนะครับ นะ และที่สำคัญนะครับ เขาต้องการข้อมูล นะเขาต้องการข้อมูล เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเชื่อเลยครับว่า สนุกแน่แน่นอน เมื่อสองคนนี้ไปความจริงมันจะปรากฏให้เห็น กลับมามีปัญหากันแน่ ร้อยทั้งร้อยเรื่องของเรื่องถังแก๊สผู้ช่วยถังแก๊สมันไม่โอเคกับสิ่งที่ดำทำในการร้องเรียนที่แปลงที่สองหรือแปลงที่ส่วนยางน้อย มันลามปามไปหมดทำไมไม่ห้ามป้าบาน นี่คือสิ่งที่ถังแก๊สไม่โอเค ทำไมไม่ห้ามป้าบานทำไมไม่ห้าม ไอ้เกิบ กับประยุยงส่งเสริมให้คนเหล่านี้ไปเล่นไอ้ไหลและที่ตรงนั้นไปเป็นที่ของเครือญาติของถังแก๊สพี่น้องถังแก๊สหมดเลย นี่คือสิ่งที่มีปัญหากัน แหล่งข่าวส่งข้อมูลมาแบบนี้ว่าถังแก๊ส <coughs> ไม่โอเคกับ ไอ้ช่างศอกและอีดำ มีปัญหากันจริงๆและวันนี้ ความจริงมันก็มาปรากฏทำไมถังแก๊สไปอีดำไม่ไป เพราะผู้ใหญ่ใจดีอยากได้ข้อมูลจากถังแก๊ส กับป้าถุง ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง มาคุยกันหน่อย ยอมลงทุนซื้อตั๋วให้และที่สำคัญเป็นวันเกิด นะเป็นวันเกิดสาวผมแดงแต่น้องดำไม่ไปทุกคนหมายความว่าไงครับผู้ใหญ่ใจดีเขาเท เขาไม่เอาคนโกหก คนกอบโกย <coughs> นะครับเขาไม่เอา นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณา วันนี้เขาเทแล้ว เทแล้วครับไม่เอาแล้วครับ เพราะเขาเบื่อพฤติกรรมแบบนี้ของอีดำ วุ่นวายกันหมดเพื่อนเพื่อนฝูงอีดำไม่เอาเลยป้าถุงถังแก๊ส ไม่เอา นะครับอีดำไม่เอาใครเห็นไหมครับ มันเอาตัวมันเองมันกอบโกยอย่างเดียวมันไม่สนใจใครมันกอบโกยอย่างเดียวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะครับวันนี้ นะครับโดนเทแน่ๆครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นวันเกิดของสาวผมแดง อีดำไม่มีการโพสต์ชุมชนไม่มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ไม่มีการโพสต์อะไรอวยพรให้กับสาวผมแดงเลยเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีปัญหากันลางๆนี่คือสันดานของอีดำถอยได้ถอยครับ ถอยได้ถอยครับ นะครับ <coughs> นะครับ ถอยได้ถอยครับ ใครอยู่ <coughs> อยู่ไปมีแต่เรื่อง อยู่ไปมีแต่ปัญหาเชื่อผมเถอะครับคุณถอยกันเลย ผู้หญิงคนนี้ไม่เอาใคร ผู้หญิงคนนี้ไม่สนใจใคร และก็ไม่แคร์อะไรใครนั้น <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับครับนะ มีปัญหากันจริงๆ นะครับ เขามีปัญหากันพวกมันมีปัญหากันนี่นะครับ เวรกรรมนะครับมันคือเวรกรรม นะครับใครทำกรรมอะไรไว้ ก็ต้องได้รับกรรมนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ถูกเทแล้ว หลังก่อนหน้านี้ก็ไปว่าเขาไว้เยอะนะครับ ไปว่าเขาไว้ว่าว่าฝั่งพอตอไปว่าอะไรตอนนี้ เอฟ ซี เริ่มถอยหมดแล้วครับ ทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นครับ ของก็ขายไม่ดี เพราะตัวเองทำตัวเอง ตัวเองโกหกสังคม ว่าที่ไม่ได้ซื้อบ้างนะครับ ที่ทางไม่ได้ซื้อบ้างอะไรบ้าง ที่ห้าไร่ไม่ได้ซื้อ ไปโกหกเพื่อปรากฏไง ทีนี้เป็นไงครับ รับสารภาพศาลลง ศาลให้รอ เป็นไงครับ ไปโกหกสาวผมแดงนะครับ ว่าที่แปลงนี้หนูไม่ได้ซื้อไม่ซื้อ สุดท้ายก็รับสารภาพนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีถอยกันหลายคนเลยตอนนี้กันลืมล่ำลืมล่ำกันหมดเลย และวันนี้การที่ดำออกมาเล่นแม่แอนแดนไกล มันทำให้ เอฟ ซี เหล่านั้นได้เห็นภาพสะท้อนกลับว่าอีกไม่นาน กูจะต้องโดนเหมือนแม่แอนแดนไกล เหมือนพี่รอเรือได้หลายคน เห็นไหมครับ ตัวอย่างมันมีให้เห็น เพราะฉะนั้นพวกแม่ๆทั้งหลายถอยได้ถอยนะครับ เอฟ ซี ดำถอยได้ถอยนะครับ มันไม่ได้มีความจริงใจกับพวกคุณเลย แม้แต่นิดเดียว ผู้หญิงคนนี้เอาแต่เงิน ไม่เอาใคร ทุกท่านลองคิดดู พ่อแม่ของมันแท้ๆที่เบ่งมันมา มันยังไม่เอาเลย พี่น้องคานตามกันมา มันยังไม่เอาเลย คุณเป็นคนนอก คุณถูกมันหลอก ในนิทานเรื่องนี้นะครับ พวกคุณถูกมันหลอก ถอยได้ พวกคุณถอย ห่างไกลจากอีตัวจังไรตัวนี้นะครับ เราหมดความสงสาร สงสารในคดีลูกตุยก็คือส่วนลูกตุย แต่นี่มันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว พฤติกรรมส่วนตัวของมัน พวกเราก็ตีแผ่กับพวกคุณได้เห็นแล้ว ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ร้ายแค่ไหน เห็นแก่ตัวแค่ไหนนะครับ เห็นแก่ตัวกอบโกยแผ่นดิน กอบโกยเงิน ขายซื้อที่ หูฟ้านซื้อที่อุทยาน ซื้อที่ป่าไม้ คนประเภทนี้ทุกท่าน เอาหมดนะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ แตกกันแล้วครับ ในฐานะแตกกันแล้วจริงๆครับ